แต่วันนี้คนน้อยมาก คนแบบน้อยจริงๆอะแต่ผมเล็งหมอน่ารักนะไว้
โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมตอนนี้ก็มาอยู่กับผมก็กวนระเบิดอีกแล้วนะครับผม คือตอนนี้ไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมแบบว่าดูรีบบิดกันจังนะทุกคน ตอนนี้เราก็จะไป ฉีดวัคซีนเข็มที่สองนะครับผมที่มหาลัยของตัวเองนะครับผมนี่ก็เอาจริงกับแม่งเออเราคิวนัดสิบโมงเว้ยแต่ตอนนี้กูตอนนี้เก้าครึ่งแล้วทุกคน แล้วทางจากนี้ไปมหาลัยก็ ก็ค่อนข้างที่จะนิดนึงนะก็คือแบบในระยะหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ไกลจนเกินไปนะฮะก็ประมาณครึ่งชั่วโมงแต่ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะทุกคน ก็ลองบิดไปดูนะนี่เป็นแบบว่าอุ่นเครื่องรถเสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อยออกมาเลยนะทุกคน คือนี่ไม่ได้นัดเพื่อนไว้เพราะว่ามีธุระต่อนะเดี๋ยวก็อันนี้ว่าจะถ่ายคลิปไปฉีดวัคซีนเข็มที่สองนะเพื่อนๆแต่กู อาจจะไม่ได้อัดตลอดทางนะเพราะว่ามันอาจจะคลิปมันจะยาวเกินไปนะเพราะว่าระหว่างทางที่ผม ขับไปนี่มันน่าจะยาวพอสมควรนะก็อาจจะแบบตัดเป็นบางช่วงพูดเป็นช่วงๆเอานะเออ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆด้วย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  ด้วยด้วยเฮียอะไรวะ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนด้วยนะครับผมที่แบบว่าเออกด subscribe แล้วก็ คอยแชร์คอยติดตามผมอยู่นะฮะก็เอาจริงๆคือคนดูอะตอนนี้คือผมอะมันพลาดอย่างหนึ่งคือผมอะไม่ได้อัพคลิปมาอาทิตย์หนึ่งเว้ยแล้วแบบไอ้เหี้ยแล้วด้วยด้วยความที่ผมมาลงคลิป เออประมาณอาทิตย์หนึ่งอะก็คือหมดอาทิตย์หนึ่งแล้วก็เพิ่งมาลงคลิปอะปกติผมจะลงคลิปประมาณสองสามวันถูกไหมเออสองสามวันคือจะลงคลิปเลย แต่เนี่ยคือผ่านไปอาทิตย์หนึ่งผมเพิ่งลงแล้วมันแบบว่าคนดูมันหายอะจริงๆนะจากคลิปเออที่ผมไปทำบุญอะผมรู้สึกว่าตอนนั้นคลิปยอดวิวน้อยที่จริงอะผมรู้สึกว่ามันไม่น่าจะน้อยขนาดนี้นะทุกคนก็เลยแบบเออว่ะเพราะว่ามันเหมือน YouTube มันปิดการมองเห็นเนี่ยมั้งแบบ ถ้าเราไม่ได้ลงคลิปนานเงี้ยมันจะเริ่มปิดการมองเห็นผมไม่รู้ว่ามันทำเพื่ออะไรนะทุกคน ผมก็เลยแบบเออไอ้เฮียก็เลยต้องมานั่งฟอร์มใหม่เลยนะฮะถ้าคนแบบว่าคนติดตามผมจริงก็จะกด subscribe แล้วกดกระดิ่งไว้เขาก็จะรู้ว่าผมอัพคลิปนะฮะ ก็เรื่อยๆฮะการทำ YouTube ผม เรื่อยๆนะแต่กู ไอ้เฮียนึกว่าจะโดน <laughs> ตกใจ <laughs> ไปเว้ย นี่เราก็มาถนนเสรีไทยเพื่อที่เราจะตัดเข้าสวนสยามแล้วไปเส้นรามอินทรานะทุกคน ทุกคนก็น่าจะรู้นะว่ามอผมเรียนอยู่ที่มออะไรนะทุกคน ก็จะว่าจะไป ฉีดยาแล้วก็ทัวร์มอเล่นนิดนึงแต่จริงมอผมมันไม่ค่อยมีอะไรหรอกนะมันเล็กอ่ะเออมันไม่ได้เหมือนพวกมอกรุงเทพมอรังสิตนะเพื่อนๆนะนี่ก็น้ำมันสามขีดก็น่าจะพออยู่แหละพอสมควรพูดบ้างไม่พูดบ้างก็ตัดไปบางช่วงนะฮะ ผมรู้สึกว่าการพูดการได้คุยกับคนดูอย่างเงี้ยมันรู้สึกมีความสุขนะ แล้วก็ใครที่อยากถาม คิว แอนด์ เอ ของผมนะก็ถามมาได้เลยนะทุกคนคือ แฮชแท็ก คิว แอนด์ เอ นะถามอะไรก็ได้ที่อยากจะถามนะถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็ <laughs> จะพูดได้พูดได้บอกว่าพูดภาษาชาวบ้านก็ เออไม่พูดแล้วกัน <laughs> มันรู้สึกว่ามันไม่ดีนะทุกคนแต่ก็ถามมาแล้วกันอยากให้ถามนะจริงๆอยากให้ถามมากเลย คือผมอยากทำ อี พี สองได้แหละเออแล้วผมรู้สึกว่าการได้ตอบเมนต์คนดูแม่งสนุกอ่ะคือแบบเหมือนเราจริงๆช่องเราก็ไม่ได้โตขนาดนั้นหรอกแต่ก็รู้สึกแบบว่าเออมันมันก็ดีนะที่เราได้คุยกับคนดูคุยกับ เอฟ ซี อย่างเงี้ยเออได้ตอบคำถาม เอฟ ซี เอฟ ซี อยากรู้อะไรแล้วก็ตอบแค่นั้นเองนะฮะแค่ แฮชแท็ก คิว แอนด์ เอ มาแค่นั้นเองผมจะรวบรวมคำถามเองนะนี่เราเข้ามาถึงถนนสวนสยามแล้ว ไอ้ชิกูจะทันบอกไว้สัส ครึ่งชั่วโมง สวนสยามนี่มันเปิดปะวะ คือผมจำได้ว่าแบบสวนสยามผมมาเล่นล่าสุดก็เมื่อประมาณ ตอนผมอยู่ อยู่ประถมเลยมั้งเพราะว่าผมไม่ได้ไปสวนสยามนานมากอะคือแบบจริงๆนะผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ไปนานมากแล้วผมก็รู้สึกว่ามันไม่น่าจะมีอะไรด้วยนะทุกคน สวนสยามนะเออเพราะว่าช่วงนี้มันโควิดด้วยยิ่งเศรษฐกิจไม่ดีเลยนะใครที่แบบว่าทำธุรกิจหรือเปิดโรงเปิดร้านเนี่ยมันไม่ดีจริงๆนะเพราะคุณก็รู้ตัวอยู่นะเพราะคุณก็ทุกคนก็รู้กันหมดนะว่ามันเป็นเพราะใครนะซึ่งเราจะไม่พูดดีกว่านะก่อนที่ช่องเราจะบินนะ <laughs> โอ้ไอ้เฮียรถโคตรพ่อโคตรแม่ติดเลยผมจำได้เส้นเนี้ยคือเส้นเนี้ยมันเหมือนจะเป็นเออมันคือเส้นรามอินทราไปตรงเนี้ย ใช่ป่าวะใช่แหละเออมันคือเส้นรามอินทรา ซึ่งรถแม่งโคตรติดเลยน้องๆซึ่งตอนหน้าดีนะที่ผมใส่แขนยาวขายาวมาเพราะอากาศแม่งเริ่มร้อนแล้ว แดดมันเริ่มร้อนนะทุกคนแล้วผมรู้สึกว่าการที่แดดมันเริ่มร้อนมันบ่งบอกถึงว่าผิวกูกำลังจะไหม้นะ จริงๆตอนแรกว่าจะขับรถใหญ่มารถใหญ่ก็คือรถยนต์นั่นแหละแต่ ด้วยความที่ใจมันรักอะครับผมใจรักใจในไฟในการทำ YouTube มันเริ่มมาทุกคนผมก็เลยว่าถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆดูดีกว่าเพราะครั้งที่แล้วอะผมไอ้เข็มแรกอะผมถ่ายมาแล้วแต่มุมกล้องผมปรับเป็นเลนส์วายเออแล้วพอปรับเป็นเลนส์วายแล้วมันมองไม่เห็นมันมองเห็นแค่ไมค์ผมปรับกล้องตำแหน่งมันเป็นเฉพาะของ super wide ไงก็คือเซตมาแล้วอะเออ ก็เลยแบบมันคลิปก็เลยพังนะก็เลยไม่เอาดีกว่าก็เลยว่าเออว่ามาเข็มสองอ่ะเออเดี๋ยวกูอัดเอง เข็มสองนี่คือกูอัดอย่างข้างในเลยผมคงไม่แบบว่าขับมอเตอร์ไซค์ไปถึงปุ๊บแล้วก็ตัดจบนะฮะก็คือก็จะถ่ายข้างในนิดนึงนะโชว์การเป็นยูทูบเบอร์ของอันดับหนึ่งของประเทศไทยหน่อยนะ <laughs> ผมฝันไว้ว่าเออแบบผมอยากจะเป็นยูทูบเบอร์คนคนหนึ่งที่มีคนรู้จักพอสมควรเอาง่ายคือกูอยากดังแค่นั้นแหละ เมื่อเราเราก็อยากจะทำในสิ่งที่เราชอบ แล้วก็ยังอยากให้มีคนชอบในสิ่งที่เราทำเย็ดเข้ครับคมสัตว์ <laughs> เอาจริงแต่แบบจริงๆผมแบบผมมีเป้าหมายชัดเจนนะเว้ยว่าผมอยากเป็นยูทูบเบอร์จริงๆแต่ผมไม่รู้ว่าผมจะเป็นได้หรือเปล่า ผมก็ลองพยายามดูนะฮะ ก็ใครที่อยากเป็นกำลังใจให้ผมง่ายๆแค่กด subscribe ให้ผมแค่นั้นเอง ง่ายสุดแล้ว <laughs> ไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ย ซิ่งหน่อยซิ่งหน่อยเพื่อนๆลองคิดดูดิไอ้เหี้ยกูต้องแบบ ขับรถไปอีกฟากหนึ่งเพื่อไปหาเพื่อนอีกผมอีกคนหนึ่งก็คือแถวโรงเรียนนั่นแหละแถว โรงเรียนมัธยมเก่าผมอะเออก็คือเอาง่ายคือกูต้องขากลับกูต้องขับข้ามฟากมาอีกอะก็ค่อนข้างจะเปลืองน้ำมันพอสมควรนะแต่ก็ยังมีน้ำมันเหลืออยู่ก็น่าจะเหลือๆอยู่อะเออจะมาลุ้นกันฮะ แต่ผมรู้สึกว่าแอคต้าแอคต้ามันดีกว่าวะเพื่อนๆคิดว่าแอคต้ามันดีป่ะ แต่ไอ้จริงอะที่มหาลัยผมไม่รู้นะมหาลัยอื่นไปหรือเปล่าแต่ที่มหาลัยผมอะ คือเขาบังคับให้ฉีดทุกคนเว้ยเพื่อป้องกัน ไอ้นี่เวลามาเรียนอะไรเงี้ยเขาด้วยความที่เขาแบบว่า กังวลอะไรเงี้ยเออ ว่าแต่ ไอ้เหี้ยกูรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันปิดทำไมวะมันทำอะไรกูอยากรู้มากเลยตรงเนี้ยเพราะกูก็ไม่เห็นแม่งมีอะไรเลย ดีไง แต่รู้สึกว่าชีวิตมหาลัยกูน่าจะเหี้ย เหี้ยกว่าเดิมนะจากที่เคยเหี้ยอยู่แล้วแล้วทุกคน กูต้องบอกเขาไหมนะว่ากูมาฉีดหวัคซีนในสัตว์กูขี้เกียจเปิดหมวก เป็นการเหมือนการมาโทรมหาลัยป่ะอะไรอย่างงี้ แล้วกูต้องโทรถามเพื่อนเดี๋ยวว่าเพื่อนกูอยู่ไสเพื่อนกูอยู่ไหนบ้าง ว่าแต่ดูกติหรือเปล่าใช่กูเห็นว่าเป็นดูกติซึ่งกูต้องหาจอดรถที่มันร่มๆหน่อยซึ่งกูเจอแล้วน้องๆโอเคโอเคเดี๋ยวตัดไปก่อนนะทุกคน
A few moments later.
เอานะทุกคนก็ หลังจากที่เราลงรถมา ที่กูขับรถมานั่นแหละ นี่นะทุกคน ไอ้เหี้ยต้องฉีดแล้ว แต่วันนี้คนน้อยมาก คนแบบน้อยจริงๆอ่ะ จริงๆผมผมไม่กล้าผมไม่กล้าถ่ายแบบจริงๆถ่ายอะไรอย่างนี้นะแต่แบบ เออเพื่อความระ ระทึกใจไม่รู้ว่าผมจะได้หมอคนไหนนะแต่ผมเล็งหมอน่ารักนะไว้ เดี๋ยวรอเขาเรียกชื่อ เดี๋ยวรอเขาเรียกชื่อแป๊บนึงนะทุกคนในโล่งโล่งแบบโล่งโล่งโล่ง โอเคเดี๋ยวตัดไปตอนที่ ผมฉีดหวัคซีนเลยแล้วกันนะ เอานะทุกคนเราจะมาฉีดหวัคซีนกันนะเรามาดูกันว่าขากลับจะขับมอเตอร์ไซค์ได้ไหมฮะเข็มอยู่นะทุกคนเข็มอยู่นะ อันนี้คือการฉีดรอบสองอะรู้สึกแบบเก่งๆ เรากำลังจะไม่สบายกันอีกครั้งนะทุกคนผมมั่นใจว่ารอบสองผมไม่น่าจะเป็นอะไร มั้งนะ
เดี๋ยวนั่งสังเกตอาการได้เลยนะ
ครับผมขอบคุณครับ กูฉีดแล้ว ก็เฉยๆครับน้องๆ เดี๋ยว เพื่อนๆหลังจากที่เราฉีดนะฮะ อันนี้เรานั่งเบอร์เบอร์เจ็ดสิบเก้านะทุกคน เดี๋ยว ขอเวลาสามสิบนาที นะ
Thirty minutes later.
ฉีดแล้วนะทุกคนมัน ผมไม่รู้สึกปวดแขนเลยว่ะตอนแรกผมนึกว่ามันจะแบบว่ารู้สึกว่าปวดแขนนะก็มีเท่านี้แหละทุกคนคลิปนะฮะก็ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะฮะแล้วก็จะมาดูกันเดี๋ยวจะมาเล่าต่อไปคลิปหน้าว่าอาการเป็นไงนะทุกคนผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเข็มสองอ่ะ มันทำอะไรกูได้เปล่าวะอะไรเงี้ยเออนี่ก็เตรียมตัวจะกลับแล้วเดี๋ยวมีธุระต่อนะทุกคนโอเค สำหรับนี้ผมกับกันระเบิดที่เป็นพิธีกรขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนฮะ ก็ขอบคุณน้องม่อนน้องเต้าหู้คันนี้ที่พาเรามาถึงที่จุดหมายโดยอย่างปลอดภัยนะ ไอ้เหี้ยเหมือนกูพูดคนเดียวเลยตอนนี้ <laughs> คนเขาก็มองกูอยู่นะฮะโอเคตอนนี้ผมบ๊ายบายก่อนไปละจุ๊บเจอกันคลิปหน้า